สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน ปลูกอ้อยนะพี่น้องปลูกอ้อยครับ เมื่อวานก็ไถ1,700ครับผมก็มาถ่ายแล้วครับ วันนี้ก็มาปลูกครับ วันนี้ก็ปลูกครับเมื่อวานไถ1,700ครับ1,700สองรอบนะครับเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้างานปลูกอ้อยครับ จัดให้ดูแบบ สบายๆครับ ในรอบเครื่องที่ต่ำๆครับพี่น้อง แปลงนี้ก็ใช้ทุนทรัพย์เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วยครับแปลงนี้ครับ บางแปลงก็ทุนไม่เยอะเจ้าของที่ทุนไม่เยอะก็ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับแปลงนี้ทุนเยอะครับเลยใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง หางตัวนี้ก็เห็น FC ถามเข้ามาอยู่นะครับ เป็นหางของอะไรครับหางของ60นะพี่น้อง แต่ว่ามาเสริมด้านข้างออกอีกครับพี่น้อง ดูดิครับ ถ้าจะเอา60มายกน่าจะลำบากนะพี่น้องน่าจะลำบากครับ เพราะว่ามันได้เสริมด้านข้างออกครับ หางที่จะแบกตัวนี้ได้ก็70ขึ้นไปแล้วพี่น้อง น่าจะแบกได้สบายครับ แต่ว่าถ้า70ลงนี้น่าจะลำบากครับ ของฟอร์ด 640นะพี่น้อง จัดหน้างานปลูกอ้อยยาวๆให้พี่น้องได้ดูครับ ไถตามฤดูกาลครับ ฤดูกาลนี้ก็ปลูกอ้อยอย่างเดียวเลยพี่น้อง เป็นคลิปปลูกอ้อยครับ ไร่ละ800นะพี่น้อง800ครับ ด้านหลังก็200ครับ เมื่อวานนี้เสียมืดกินหมูนะครับ ว่าจะไถ1,700รอบเดียวครับแต่ว่าได้ไถ2รอบเลยนะพี่น้อง2รอบครับแล้ววันนี้ก็ปลูกอีกไร่ละ800ครับเมื่อวานไร่ละ350 2รอบครับ เนื้อที่ก็อยู่ที่มัน 7-8 ไร่นี่แหละครับ กินหมูครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าจะซื้อให้ซื้อรถใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องดูดิครับจบในหน้างานเดียวเลยนะครับ รถคันนี้ไม่ซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวเลยพี่น้อง ไม่ซื้อแต่โรตารี่ครับ อุปกรณ์อื่นก็เอาหมดนะครับ ไม่เอาอย่างเดียวแต่โรตารี่ครับ เพราะว่าเสียเมือดว่า ไม่ชอบปั่นครับ แต่ว่าหน้างานอื่นก็เอาหมดแล้วครับ รถใหญ่ๆแบบนี้มีงานให้ทำทุกวันนะครับ อย่างเช่นเสียมืดนี่ มีงานให้ทำทั้งปีเลยนะครับ ยกเว้นก็ได้จอดแต่หน้าฝนเล็กๆน้อยๆแล้วครับ นอกนั้นก็ได้ทำงานตลอดนะครับ เพราะว่าผมก็แนะนำให้ FC ได้ออกรถใหญ่ๆครับ ถึงจะซื้อแพงแต่ก็ซื้อครั้งเดียวจบนะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อหลายรอบนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อรถเล็กมาเดี๋ยวก็อยากได้รถใหญ่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวก็ได้ไปเทิร์นครับ เพราะว่าผมก็เห็นบ้านผมก็ซื้อมา36 47อย่างนี้ก็ พอได้มาคิดดูแล้วก็ผมก็ไปสอบถามดูก็บอกว่าซื้อรถมา ใช้ไม่ถูกหน้างานครับ พอเห็นเขาทำไร่ก็อยากทำไร่เหมือนเขาครับ ก็ได้ไปเทิร์นครับอยากได้ซื้อครั้งเดียวก็ได้ซื้อสองครั้งก็ เพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกครับ ถ้าท่านไหนอยากซื้อก็ผมแนะนำให้ซื้อรถใหญ่ครั้งเดียวนะพี่น้องจบเลยครับ มันตอบโจทย์ทุกหน้างานจริงๆครับ เพราะว่าบ้านผมก็เห็น50แรงก็ ว่ายังว่าเล็กเลยนะครับสำหรับเจ้าของรถครับ50แรงยังว่าเล็กเลยครับเจ้าของรถพูดครับ บางคันนะครับบ้านผมครับ อย่างเช่นของผมก็ฟอร์ด 5077ก็ผมก็ว่าพอใช้อยู่นะครับ ในงานไร่ครับ ถึงจะเป็นเพลาเดียว ก็ใช้ดีนะพี่น้องเพราะว่ามันคันใหญ่ครับ ตอบโจทย์อยู่ครับ สำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะครับเหมือนผมครับฟอร์ดเพลาเดียวก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องเป็นสองเพลาก็ได้ครับ เพลาเดียวก็สามารถใช้ดีเหมือนกันครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะพี่น้องไม่ว่ากันครับ กลางแดดร้อนๆครับ แปลงที่ ฐานเกียรมาไถแห้งแล้วครับแปลงนั้นแหละครับ นี่แหละครับที่ผมว่ามันประหยัดน้ำมันก็ ไปช้าๆแบบนี้แหละพี่น้อง ใช้รอบเครื่องต่ำๆครับ งานไถยังกินน้ำมันกว่าครับงานปลูกสบายเลยครับ ได้แพงด้วยครับ นี่แหละครับเสี่ยมืด ถึงชอบงานอ้อยครับ งานปลูกครับ งานไถงานอะไรกินยากกว่างานปลูกนะครับงานปลูกสบายเลยครับใช้แต่ฝีมือครับ ขับให้ตรงก็เป็นพอครับงานปลูกครับ สบายเลยครับเสี่ยมืดวันนี้ กินหมูอีก1 วันแล้วครับ โอ้แดดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้องแดดรอบบ่ายครับร้อนๆครับ บ้านผมฝนก็ไม่ตกมาหลายวันแล้วครับก็จะออกสภาพดินแห้งๆแบบนี้แล้วครับ ผมก็จัดเป็น EP เดียวนะพี่น้องหน้างานหน้าปลูกอ้อยครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานไถผมจะจัดเป็น2 EP ครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้างานปลูกผมจะจัดเป็น EP เดียวนะครับ เพราะว่าหน้างานปลูกอ้อยก็ มันก็ไม่มันนะพี่น้องไม่มันเหมือนงานไถครับ เพราะว่ามันใช้รอบเครื่องที่ต่ำครับ ก็เลยจัดเป็น EP เดียวครับ ถ้าเป็นหน้างานไถผมก็ขอเป็น2 EP ครับ ถึงจะคุ้มค่าน้ำมันนะพี่น้อง เพราะว่ามาถ่ายแต่ละคลิปก็ต้องเติมน้ำมูกน้ำมันมาไกลครับ อย่างต่ำก็ 4-5 โลแล้วพี่น้อง ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งในเพจทั้งใน YouTube ครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ช่วยผลักดันใน เพจและใน YouTube ครับที่ ให้ผมได้มาถ่าย อย่างนี้ครับถ้าไม่มีพวกท่านผมก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปอย่างนี้หรอกครับ ฝากติดตามและฝากชมด้วยนะครับ ก็จะได้มีคลิปดีๆให้ชมเรื่อยๆครับ ใช้ใบมีดด้านหน้าลูบนะครับ หัวงานครับ หัวงานก็ใช้ใบมีดด้านหน้าลูบครับ โอ้ใหญ่มากๆนะครับ6640เนี่ยครับ ผมชอบ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ท่านไหนที่มีตังมีทุนทรัพย์เยอะก็ ให้เล่น6640ไปเลยนะครับ ผมเป็นคนตามถ่ายผมยังชอบเลยครับ แต่ว่าทุนทรัพย์ผมไม่เยอะนะครับก็ต้องเล่นเพลาเดียวไปก่อนครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ